โปรเด็ดเฉพาะชาวบางซื่อห้ามพลาดเริ่มต้น 15 บาทตำเส้นเล็กหมูยอแบบนี้ 28 บาท เส้นใหญ่ราดหน้าหมูแบบนี้ 15 บาท ข้าวผัดปูแบบนี้ 29 บาท และทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้เป็นเพราะ GrabFood แคมเปญ Mega Sale ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิวถึงได้ลดจุกๆขนาดนี้ มาที่ร้านแรกรวยข้าวผัดปูที่ไม่ได้มีดีแค่ข้าวผัดที่หอมกระทะ แต่ราคาเย้ายวนยิ่งนักเพราะสั่งมาในราคาแค่ 29 บาท และแนะนำให้ตบท้ายด้วยข้าวผัดโบราณและสุกี้แห้งนะ อันนี้ก็recommend มาที่ร้านที่ 2 ราดหน้าบางโพราดหน้าเก่าแก่น้ำราดเค็มหวาน หมูนุ่มชิ้นใหญ่เต็มคำ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วตัวเส้นมีความหอมกระทะเด็ดอยู่เด้อ มาที่ร้านที่ 3 แซบอีสานความแซบที่ตามหาตำเส้นเล็กหมูยอรสแซบสั่งมาในราคาแค่ 28 บาท สะโพกไก่ย่างก็มีคอหมูย่างคลุกฝุ่นก็มาเน้นย้ำนะ ทั้งหมดที่เห็นในคลิปราคาดีมากเพราะแอดสั่งทาง GrabFoodMegaSale กดปุ่ม Hot Deal ลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว ชาวบางซื่อคนไหนอยากสั่งตาม กดสั่งได้เลยที่ GrabFood นะครับพิเศษสุดๆสำหรับชาวบางซื่อใส่โค้ด Grab 80 จะได้ลดเพิ่มสูงสุด 80 บาท ไม่มีขั้นต่ำตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2568 เท่านั้น อย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ